สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn เป็นช่องของการพยากรณ์โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งเราก็จะเน้นไปที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ มีคนส่งคำถามเข้ามาถามกันเรื่อยๆนะคะว่า สามารถดูจากราศีเกิด ดูจากวันและเดือนที่เกิดได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ค่ะ แต่สำหรับในช่องของ Smile Payakorn เราจะให้น้ำหนักไปที่ลัคนามากกว่า สามารถดูประกอบกันทั้งดูตามลัคนาและดูตามราศีได้เลยค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาเกิด ไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอน ก็ดูจากราศีเกิดก่อนได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์อิทธิพลของดวงดาวในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพยากรณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ได้รับอิทธิพลจากดวงดาวอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดวงดาวที่ส่งอิทธิพลต่อชาวเมษมากที่สุดในช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีเมษ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา จะส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคม จนถึงช่วงกลางเดือนกันยายน นับจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ก็จะมีอิทธิพลของความร้อนแรงเกิดขึ้นในดวงชะตาค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวธาตุไฟ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะสอดคล้องกับดวงเมืองดวงโลกนะคะ ประเทศไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลง และจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ ดวงชะตาของคุณเองก็เช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะเจอกับสิ่งใหม่มากมาย ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคุณ อีกทั้งดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะของดวงชะตา ดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวธาตุน้ำมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ถือว่าเป็นราศีธาตุไฟค่ะ อาจจะมีบางส่วนที่ส่งผลในแง่ลบต่อชาวลัคนาราศีเมษได้เช่นกัน ดาวธาตุน้ำเมื่อมาสถิตอยู่ในราศีธาตุไฟ คุณต้องระมัดระวังเงื่อนไขข้อตกลงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองหรือผลประโยชน์ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณอาจจะได้ทำสัญญาที่มีความคลุมเครือ ได้คุยได้เจรจาเกี่ยวกับการเงิน กับคนที่เชื่อถือไม่ค่อยได้ หรือมีเหตุการณ์แปลกๆมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินการทองหรือผลประโยชน์ค่ะหากชาวลัคนาราศีเมษกำลังดำเนินธุรกรรมทางการเงินในช่วงนี้คุณก็ต้องรอบคอบระมัดระวังให้มากจากคนที่เคยตกลงนัดหมายกันดิบดีกลับกลายเป็นว่ามีเหตุทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนอย่างเช่นมีใครบางคนมานัดนะคะว่าจะจ่ายเงินคุณวันนั้นวันนี้สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำตามที่เขาพูดหรือรับปากไว้ค่ะมันเป็นไปได้ทั้งเงินจำนวนเล็กรวมไปถึงเงินจำนวนมากเป็นไปได้ทั้งเรื่องเล็กๆและเรื่องใหญ่โต ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะที่ต้องการจะทวงเงินจากลูกหนี้เก่าๆคนที่ค้างคาหรืออาจจะต้องการเงินเก่าเงินที่ค้างคาเงินที่ควรจะเป็นของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะมีความยากลำบากเข้ามานะคะแม้ว่าคุณจะทวงเงินจากลูกหนี้ได้แต่มันก็ต้องใช้วิธีหรือใช้การพูดการเจรจาที่มากมายหลายครั้งจนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนั่นเองค่ะ นอกจากดาวพระศุกร์จะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของตัวคุณแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธาตุไฟมาอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะข้อตกลงสัญญาหรือคนที่เคยปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันมีเกณฑ์ผิดใจกันได้ค่ะอย่าประมาทนะคะในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยเช่นเดียวกันผู้คนจากที่เคยทำมาค้าขายด้วยกันเป็นทีมเดียวกันก็อาจจะมีเหตุการณ์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพล การที่ดาวคู่สมพลโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับช่องทางการหาเงินการหารายได้จะเกิดช่องทางใหม่ๆค่ะจะมีโอกาสเข้ามามากขึ้นชาวลัคนาราศีเมษจะเจอกับลู่ทางทำมาหากินโดยมากแล้วนะคะก็จะเป็นช่องทางหรือลู่ทางที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียใช้ความริเริ่มสร้างสรรค์ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้ถือว่าส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสามารถที่จะมีการเงินที่สะพัดมากขึ้นค่ะการเงินจะคล่องตัวการเจรจาการพูดคุยการติดต่อการทำธุรกิจการทำมาค้าขายจะมีความสะพัดนะคะและมันก็เป็นไปได้ทั้งพัดเข้าและพัดออกค่ะคุณก็จะต้องดูให้ดีมีความรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองชาวลัคนาราศีเมษหาอาชีพใหม่ๆได้เลยนะคะจะมีเกณฑ์ที่คุณได้เจออาชีพเสริมได้มีจ็อบสั้นๆนะคะซึ่งลักษณะนี้มันจะส่งผลดีต่อตัวคุณในระยะยาวค่ะ ในจังหวะครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับการสนับสนุน support จากบุตรบริวาร จากคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ ถือว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะคะ จะช่วยเกื้อหนุนสนับสนุนงานคุณเป็นอย่างดี หรือเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับข่าวดีจากลูกหลานบริวารก็เป็นไปได้ ไม่เช่นนั้นนะคะ ชาวเมษท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องการตั้งครรภ์หรือมีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค สมัยก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ทิศทางดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าดาวเนี่ยส่งเสริมมากๆ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีโอกาสสำเร็จค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเอง ในระยะนี้ที่ราศีพฤษภนะคะ นั่นก็คือที่เรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีเมษ มีดาวพระพฤหัสและดาวพระอังคารสถิตทับอยู่ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวเมษจะใช้จ่ายเงินมากขึ้น หรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความปั่นป่วน หรือบั่นทอนทรัพย์สินของคุณนะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน อาจจะไปเกี่ยวข้องกับรายได้ที่ไม่เปิดเผย หรือการได้ทรัพย์บางอย่างที่ได้มาแบบลับๆก็ได้ เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาววินาศแล้วโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้อาจจะมีคนให้คุณจากความเสน่หา แต่ก็อย่าเปิดเผยหรือเขาเองไม่สามารถที่จะเปิดเผยนะคะ เขาไม่บอกคนอื่นไม่บอกคนใกล้ตัวของเขาว่าเขาให้คุณประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องลับลมคมในเกิดขึ้นนะชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องดูเรื่องราวเหล่านี้ให้ดี อย่าให้มันเป็นสิ่ง อย่าให้มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือผิดจริยธรรมผิดศีลธรรมนะคะ ไม่อย่างนั้นเรื่องราวความเดือดร้อนก็จะเข้ามาใกล้ตัวดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษ แล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระร่วมกันกับดาวพระพฤหัส ดาวพระอังคารและดาวพระพฤหัสก็ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวเมษจะมีการคิดเรื่องเงิน จะคิดหาเงินบ่อยขึ้น และมีโอกาสที่คุณใช้เงินเยอะขึ้น หรือมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเยอะขึ้น ตัวคุณจะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองมากเป็นพิเศษค่ะ บางคนก็อยากจะคิดหาอาชีพเสริม อยากจะคิดหารายได้เพิ่ม บางคนก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินมากขึ้น ใช้เงินเพิ่มขึ้น หรือเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินมันจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวคุณมากขึ้นในระยะนี้ค่ะบางคนก็ใช้เงินไปกับครอบครัว ใช้ไปกับการซื้อหลักทรัพย์นะคะ แต่สมัยก็ไม่อยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีเมษใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ ปุตตะเนี่ยยังไม่เหมาะกับการทำอะไรชิ้นใหญ่ชิ้นโต เหมาะกับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่เป็นการเริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยขยับไปสู่เรื่องราวที่ใหญ่โต ยังไม่เหมาะกับการที่จะลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโตในจังหวะนี้นั่นเองค่ะ การที่ดาวพระศุกร์นะคะสถิตร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์นี้ยังทำมุมเล็งไปยังดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีเมษดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูค่ะศุกร์และเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูไม่ถูกกันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การพูดการเจรจาที่ส่อเสียดทิ่มแทงซึ่งกันและกันรวมไปถึงให้ระมัดระวังการลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ถ้าเป็นลักษณะของการจับเสือมือเปล่าอันนี้ดีเลยนะคะทำได้ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดในเรื่องของเอกสารการเดินเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆธุรกรรมต่างๆคุณต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารให้รอบคอบนะคะรวมไปถึงการงานของชาวลัคนาราศีเมษอาจจะยังมีความล่าช้าอยู่เพราะว่าดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะก็ยังโคจรวิปริตแล้วเล็งกันกับดาวคู่อริอย่างดาวพระศุกร์ด้วยนะคะอาจจะมีคนจ้องจับผิดคุณเกี่ยวกับการทำงานมีคู่อริเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือมีคู่แข่งขันมีคู่เปรียบเทียบมีเรื่องราวการงานบางอย่างที่ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความเครียดมีความกังวลค่ะ อีกทั้งดาวพระเสาร์นะคะได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีความร้อนดั่งไฟการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะคุณจะมีความ active ถ้าเอาอิทธิพลของดาวธาตุไฟมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นในด้านนี้นะคะมีความ active มีความกระตือรือร้นมีความเร่งรีบที่จะทำไม่ชักช้าแต่ถ้าดาวธาตุไฟส่งผลในแง่ลบนั่นก็หมายความว่ามันจะมีเรื่องร้อนๆเข้ามาในดวงชะตา มีเรื่องกังวลใจอย่างหนักที่เกิดกับชาวลัคนาราศีเมษ หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับฟืนไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร ความร้อน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ คุณก็ต้องพึงระมัดระวังให้มาก อย่าละเลยในจุดนี้นะคะ ดาวพระเสาร์ที่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานที่โคจรถอยหลังอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ในจังหวะนี้เหมาะมากที่ชาวลัคนาราศีเมษจะไปรื้อฟื้นความรู้ความสามารถของตัวเองที่เคยทำได้ดีในอดีตนะคะ เอามาปรับใหม่ เอามาปรับให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนี้ อะไรที่เป็นความสามารถของคุณ คุณลองไปงัดดู งัดเอาความสามารถเหล่านั้นนะคะ มาดำเนินหรือว่าเอามาเป็นไอเดียที่คุณจะใช้ในการทำงานประกอบกันกับงานปัจจุบันของคุณในระยะนี้จะส่งผลดีต่อดวงชะตาคุณอย่างมากนะคะ แต่การงานก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ อุปสรรคปัญหาค่อนข้างมาก เพราะดาวพระเสาร์โคจรวิปริตอยู่นะคะ ส่วนในช่วงปลายเดือน ดาวพระอังคารโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา นั่นก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องติดต่อเจรจาประสานงาน มีเกณฑ์การเดินทางบางคนอาจจะถูกส่งตัวไปอบรมไปสัมมนาเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม หรือบางคนก็ได้เพื่อนใหม่ ได้มิตรใหม่ ได้ connection ใหม่ๆ ได้เจอคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะได้ทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์มากขึ้นก็ได้ค่ะ สมัยก็มองว่าสัญญาณดีๆก็มีเกิดขึ้นกับตัวคุณอีกครั้งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะคะ โดยภาพรวมแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในระยะปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้เป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ